วันนี้เราก็จะมาแกะทุเรียน สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะทุเรียนกัน ซึ่งทุเรียนนี้เราได้มาจากนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับเรานะ เรียนพิเศษภาษาเวียดนาม ส่งมาจากภาคใต้เลยนะ จริงๆ ส่งมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งได้ วันนี้เราก็เลยมาทำคอนเทนต์แกะทุเรียน สวัสดีชาวตอตอ เราจะแกะทุเรียนลูกใหญ่ จะออกมาเป็นยังไง มาดูกัน หลังจากที่เราเคยแกะทุเรียนภูเขาไฟมาแล้ว เราก็จะฉีกทุเรียนนะทุกคน ทุกคนดูสิ มันสวยงามมากเลย แต่มันแกะยากมากเลย จริงๆ แกะไปแล้วนะลูกนึง แต่ว่าเละ ลูกนี้เอาใหม่ แกะให้สวย ชาวตอตอ ทำไมมันไม่ออก หรือเราแกะผิดวิธี เดี๋ยวนะ น้องแตกแล้ว เราต้องเอาอันนี้ออก ทุกคน น้องพูใหญ่มาก น้องลูกใหญ่มาก หนักด้วย วันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆ ฝนตกนะทุกคน เราก็มาแกะทุเรียนกัน ทุกคน น้องออกมาแล้ว น้องสดสวยสวยงาม มีเละนิดนึง เดี๋ยวขอใช้มีดช่วยก่อนนะทุกคน น้ำจะทิ่มมือเราไหม เฮ้ย ทุกคน น้องเละ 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 เฮ้ย สวยไหม สวยไหม ทุเรียนเรา โอ้ย น้องเละอะ เขาส่งมาหลายวันแล้ว ลูกนี้อุตส่าห์จะแกะสวยๆ เละเหมือนเดิม ชิมชิม โอ้ย เสียดาย ชาวตอตอ เราเสียดายมากเลย ดูสิ น้องเละ ทุเรียนใต้เนาะ รสชาติก็หวานออกขมนะทุกคน คือน้องเริ่มจะกลับบ้านเก่าแล้ว น้องเริ่มเละ ดูสิทุกคน ถ้ามันแกะได้ดี มันจะออกมาสวยมากเลย พูใหญ่มาก ที่เห็นเล็บดำๆ ไม่ใช่อะไรนะ เพิ่งทาสีเสร็จ แล้วก็มาแกะทุเรียนต่อ อ้าย ทำไมเละอะ เราจะมีใครกล้ากินกับเราไหม ใครจะกล้ากินกับเราเนี่ย เราก็ว่าเราประณีตบรรจงในการแกะอยู่นะ แต่ทำไมน้องออกมาเละ อุ๊ย ไปดูอันใหม่ทุกคน ไปดูคู่ใหม่ ลูกเต็มๆเลยนะ ดูสิ ลูกใหญ่มาก ลูกนี้น่าจะหลายโลอยู่ เป็นนักเรียนส่งมาให้นะทุกคน เฮ้ย ตรงนี้ก็มี เราคิดว่ามันไม่มี แต่มันมี เฮ้ย เดี๋ยวกิน เอ้า น้ำจิ้ม เดี๋ยวจะกรีดนำทางมันก่อนทุกคน ลุ้นกัน ลุ้นกัน ออกมาเป็นยังไง เฮ้ย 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 เละอีกเหมือนเดิม น้องเละอีกเหมือนเดิม น้องส่งมาหลายวัน สภาพกล่องน้องก็ยับยุยี่ พอมาถึงเราเละเลย <laughs> เสียใจอะ เอาออกก็ไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยเอาออกที ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ เอาออกก็ไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยเอาออกที ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนภาคใต้ ทุเรียนภาคใต้ นักเรียนส่งมาให้ชิม ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนภาคใต้ นักเรียนส่งมาให้ชิม ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ แต่เอาออกไม่ได้ ดูสิ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ แต่เอาออกไม่ได้ สุดท้ายเละ เละ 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 เละก็ต้องกิน ทุเรียน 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 ภาษาเวียดนามเราเรียกว่า sầu riêng นะทุกคน อันนี้ ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ แกะไม่เป็น แกะไม่เป็น สุดท้ายเละเลย ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ แกะไม่เป็น สุดท้ายเละเลย เละเลย เละ น้องเละมาจากข้างในแล้ว มาดูพูนี้ จะเละอีกไหม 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 ทุกคนดูน้องสิ น้องใหญ่มากเลย น้องใหญ่มากเลยนะ เลิกเป็นครู แต่ก็ไม่ไปขายทุเรียนหรอก เพราะแกะไม่สวย ต้องช่วยน้องหน่อย น้องไม่ยอมออก น้องไม่ยอมออกจากรัง ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ คนแกะแกะไม่เป็น คนแกะแกะไม่เป็น สุดท้ายน้องเละเลย ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ เอาออกก็ไม่ได้ สุดท้ายน้องเละเลย เละเลย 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 ทุเรียน ทุเรียนลูกใหญ่ๆ เอาออกก็ไม่ได้ สุดท้ายน้องเละเลย สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด ดูสิทุกคน มันติดเปลือก มันติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ตรงนี้ แต่มันก็ออกไม่ได้เหมือนเดิม ทุกคน เละจริงๆ เละทุกชิ้น เละทุกพู เละตา เละ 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 เละตุ้มเป๊ะ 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 ตุ้มเป๊ะ ตุ้มเป๊ะ ออกมาสิ ออกมาสิน้อง น้องออกมาสิ น้องจะออกหรือไม่ออก จะออกดีๆ หรือจะให้พี่บังคับออก น้องจะออกไหม ถ้าน้องไม่ออกพี่จะโกรธแล้วนะ น้องจะออกไหม ถ้าน้องไม่ออกพี่จะโกรธแล้วนะ น้องก็ไม่ยอมออก พี่จะโกรธแล้วนะ พี่จะโกรธแล้วนะ ถ้าน้องไม่ออกเนี่ย น้องออกไหม หาย น้องเละ เละเลย สภาพเป็นโจ๊กเลย หมดกัน อาชีพในฝันจะไปขายทุเรียน หมดเลย อ้าว เละตุ้มเป๊ะ เสร็จแล้วทุกคน สรุปเละ เละ เละเกือบจะเป็นโจ๊กเลย ดูสิ เละ ทุเรียนเละๆ ของเรา ไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่